ไม่ใช่เหล้าแอลกอฮอล์เบียร์เหล้าเบียร์ที่ควบคุม ซื้อได้ตลอดเวลาค่ะ
ทุกคนเขาก็รู้หมดแหละอีสัตว์ว่าสปายเป็นเครื่องดื่มควบคุม เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
สปายจัดเป็นเครื่องดื่มที่ซื้อได้ไม่จำกัดเวลา มันคือเครื่องดื่มน้ำองุ่น ไม่ใช่เครื่องดื่มควบคุม ไม่ใช่แอลกอฮอล์ควบคุมนะเจ้าคะ
แต่มันเป็น เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะถึงจะต่ำแต่มันก็มีค่ะ
ลองไปซื้อดูนะ ลองไปซื้อดูค่ะ สปายนี่ซื้อได้ตลอดเวลา มันเป็นเครื่องดื่มน้ำองุ่นค่ะ มันเป็นเครื่องดื่มแบบไหน ไปศึกษามา ไปศึกษามา สปายเป็นเครื่องดื่มแบบไหน มีจำกัดเวลาซื้อไหม ไปศึกษามาก่อน
แหมไปศึกษามาไปศึกษามา มึงอะไปศึกษามาก่อนอีสัตว์
สปายเขาควบคุมไหม เขาเป็นแอลกอฮอล์ควบคุมไหมสปายเด็กซื้อได้ไหมนะ ขายตลอดเวลาไหม เขาต้องขายตอน 17 นาฬิกาหรือ 18 นาฬิกาอะไรไหมวะ พวกมึงไปดูก่อน มันเป็นน้ำผลไม้หรือมันเป็นแอลกอฮอล์ควบคุมเวลาซื้อเวลาขายแล้วเนี่ย ไปดูก่อน ไปดูก่อน มันเป็นน้ำเมาหรือมันเป็นเครื่องดื่มผลไม้วะ
มึงไปศึกษามาก่อน งับงับมึงไปศึกษามาด้วยนะงับงับ โอ้ย แม่มึงก็ออกมาแก้ตัวให้ซะแบบ สังหารหมู่ไปเลยอ่ะแก้ตัวยังไงวะให้ตายหมู่กันไปเลย
เป็นเหี้ยอะไรด้วยล่ะ ถ้ากูจะดื่มสปายไวน์คูลเลอร์สักขวดนึงเนี่ย สังคมเป็นเหี้ยอะไรนักหนามึงจะชักตายห่ากันไหม
มึงจะกินไวน์มึงจะแดกไวน์ยังไงมึงก็แดกได้เพราะมึงอยู่บ้านค่ะอีสัตว์ จริงไหม เป็ดอีเหลืองมึงแดกไปกี่ขวดกี่ มึงก็แดกได้เพราะมึงอยู่บ้านแล้วก็มึงไม่มีปัญญาที่จะขับรถออกจากบ้านค่ะมึงไม่รู้จะไปไหนไง แหมออกมาแก้ตัวจะดื่มยังไงก็ได้เหตุมันยังไม่เกิดมึงต้องรอให้รถ ชนคนตายก่อนหรือไงวะ อีสัตว์
พูดไม่ออกเหมือนกัน เพราะลูกสาวเราก็มีส่วนผิดกฎหมายตรงนั้น
มึงไปถามนะคนที่เขากินเหล้าเมาอ่ะไปถามเขานะว่าเขาเมาไหม100 คนอ่ะจะบอกว่าตัวเองเมาอยู่ประมาณ 5% แหละ นอกนั้นก็บอกกูไม่เมากูยังไม่เมากูยังมีสติ จริงไหมเป็ดอีเหลืองแม้
กูถามหน่อย และไอ้ที่ออกมาทำออกมานั่งพูดออกมานั่งบูลลี่เขาเนี่ย ไม่คิดหรือว่าสังคมมันจะอาจจะเป็นเหี้ยกันบ้าง
เอาง่ายๆเอาก่อนที่มึงจะไปสอนใครน่ะ มึงดู ครอบครัวของมึงก่อนมีความอุ่นมีความพร้อมที่จะไปสอนใครหรือยัง มึงอย่าเสือกไปสอนใครอีสัตว์ ทำครอบครัวตัวเองให้ดีก่อน แล้วค่อยมาสอน แล้วค่อยสอนคนอื่นค่ะ นะอีสัตว์
อีสัตว์ อีดำเป็ดอียันโอ้โหแม่คุณแม่คุณคนสวยแม่คุณคนงาม
อีตอแหลมึงฟังกู มึงไม่มาแขวะกูก่อนมึงไม่มาว่าให้กูก่อนกูจะไม่ด่ามึงเลย
ส่องคนนู้นส่องคนนี้ เคยส่องตัวเองไหมไม่ค่ะที่บ้านเป็นบ้านปูนไม่มีกระจก นะ ไม่มีการส่องตัวเองเลยไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
กูเป็นคนชัดเจนอยู่ตลอดนะ
ไปว่าคนอื่นเขาอีดำตับเป็ด
กูชัดเจน
ดูตัวเองก่อนคนอะไรว่าคนอื่นแบบมั่นใจมึงเอาความมั่นใจมาจากไหน
กูเกลียดกูเลยด่ากูด่ามึงเพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันด่าแม่กูไง มึงไม่รู้เหรอ อีสำลี ที่ปอบอีเหลืองด่าคือแม่กูกูจะไม่พูดหรอกว่าด่าตามสบาย กูมีความรู้สึกกูเป็นลูก กูก็ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีแม่กูค่ะกูด่ามัน มันไม่รู้สึกเจ็บก็ช่างแต่ที่มันด่าแม่กูกูรู้สึกเจ็บ ถ้ามึงไม่รู้สึกเจ็บก็แล้วแต่มึงค่ะอีสำลี มึงใส่ร้ายกูมึงหาเรื่องไงมึงใส่ความกูไงที่กูออกมาด่ามึงอยู่เนี่ย
โอ้โหแม่คุณ
กระแดะตอแหลว่ะนี่ไงชัดเจนพอไหม
กูดีทุกอย่าง
มึงหรือกู
ดูตัวเองก่อนคนอะไรว่าคนอื่นแบบมั่นใจมึงเอาความมั่นใจมาจากไหน
อีสัตว์ มึงลืมกำพืชของมึง
ถามว่า
อีสัตว์ มึงลืมกำพืชของมึง
สาวิตรีรู้สึกสะดุ้งสะเทือนไหมกับใครที่มาพูดจาหยาบคายหรือว่าด่าหรือว่าอะไรพวกนี้ตอนนี้นะ ไม่ค่ะ
มีแต่ตัวเหี้ยเท่านั้น มีแต่สัตว์นรกเท่านั้น ที่คิดไม่ได้
คุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มึงสั่งสอนน้อง ว่าน้องไม่รู้จักถูกไม่รู้จักผิด ตัวมึงเอง รู้จักถูกรู้จักผิดบ้างไหม
แม่สาเข้าใจเลยค่ะแม่สาเข้าใจแล้วพวกคุณเป็นอะไรหัวร้อนกันอย่างนั้นอย่างนี้พยายามแสดงออกทุกวิถีทางเพื่อที่จะสื่อให้คนอื่นรู้ว่าที่พวกมึงทำกับกูมันผิดอะไรประมาณเนี้ยนะ
มึงสอนตัวมึงเองก่อนอีสัตว์
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง รู้ว่าพวกคุณรับไม่ได้ค่ะรู้เลยว่าพวกคุณรับไม่ได้
มึงอย่าลืมมึงก็เป็นสายเลือดเดียวกันถึงแม้มึงจะเปลี่ยนไปตั้งวงตระกูลใหม่ มึงก็คือสายเลือดเดียวกัน สายเลือดที่มึงอ้างว่า มีเชื้อบ้า ได้รับการรักษา เชื้อเดียวกันค่ะ สายเลือดเดียวกัน
แม่สาน่ะ4 ปีแม่สาชินแล้วกับการถูกคนอื่นบ่นถูกคนอื่นกล่าวถึงในทางที่ลบนะชินแล้ว
มึงก็อยู่ในสายเลือดนั้นเหมือนกันอีสัตว์
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
มึงสมควรแล้วเหรอที่มึงพูดต่อว่าวงตระกูลน่ะ มันสมควรไหม
มันไม่เป็นไรหรอกเชื่อฉันสินะเชื่อสาวิตรีสิเชื่อดำแจ๊สิมันไม่เป็นอะไร
มึงไม่ผิดเลยใช่ไหม ที่ไปยุยงให้คนอื่นเกลียดพ่อเกลียดแม่เกลียดญาติพี่น้อง มึงไม่ผิดเหรอ มึงคิดเหรอ ว่ามึงจะหนีพ้นสายเลือดเนี่ย
ไม่ต้องใช้คำหยาบคายไม่ต้องด่ากราด ไม่ต้องตวาดแค่พูดเบาๆก็เจ็บค่ะ
อีสัตว์
คำพูดพวกนี้ไม่สามารถใช้ได้ในสังคมของคนมีการศึกษานะคะ
มึงทำตัวเหี้ยๆใครเขาจะรัก
เวลาคุณสาดคำพูดหยาบคายมาที่สาวิตรีนะเพื่อที่จะทำให้สาวิตรีรู้สึกแบบชักตายอะไรพวกนี้บอกเลยว่าสาวิตรีไม่ชักตายเพราะคำหยาบคายนะคะ
บัวใต้ตมอ่ะไม่มีทางโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้หรอกพวกมึงอ่ะ
คำพูดหยาบคายใช้ได้ในกลุ่มคนที่นิยมคำพูดแบบนั้นด้วยกันเท่านั้นเพราะมันจะสื่อสารกันรู้เรื่องเคมีตรงกันมันจะมีคลื่นเลยนะ
อีสัตว์ ตัวมึงเคยให้อะไรพ่อแม่บ้างไหม เคยให้ความสุขพ่อแม่บ้างไหม แม้แต่ถึงวันพ่อใกล้จะตายแล้วอ่ะ มึงยังไม่ไปดูดำดูดีเลย
มันก็เป็นธรรมชาติค่ะเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตแหละ
มึงแรงน้ำใจไหมพ่อมึงใกล้จะตายแล้ว มึงยังไม่ไปดูดำดูดีเลยอีสัตว์
มันเป็นธรรมชาติค่ะ
มึงสมควรเอามาพูดไหม
จริงไหมล่ะ ความพยายามอยากเอาชนะของพวกคุณทำให้สาวิตรีเห็นความเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะ